ครับผม อันนี้ผมเปิด เบสนะครับ สวัสดีครับผมเบสครับที่ปรึกษาการขาย Ford New Era Sales สมุทรปราการนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เบสจะมาเล่นนะครับมาลองเล่นนะครับเครื่องเสียงนะครับรถ Ford Everest นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับแล้วก็เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ลองสนุกสนุกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับผมรุ่นนี้จะรุ่นจะเป็นรุ่น Everest นะครับผมรุ่นท็อปสุดเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมลองเปิดเพลงให้ฟังนะครับผม ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงไว้ที่ ประมาณสิบห้านะครับผมประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม
Here's to the ones that we got.
ครับผม
Cheers to the wish you were here, but you're not.
ก็เสียงเบสนุ่มมากๆครับ
Everything we've been through.
โอเคครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจะมีฟังก์ชันนะครับให้ปรับนะครับผมก็จะมีอ่าเสียงแหลมนะครับเสียงกลางเสียงเบสนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองปรับดูนะครับตรงนี้
Memories bring back, memories
อ่าเสียงกลางขึ้นมานะครับผมนิดนึงแล้วก็เพิ่มมาเสียงเบสนะครับ เสียงมันจะมีพลังขึ้นนะครับผมเสียงแหลมก็ให้ความโปร่งขึ้นมานะครับผมเสียงกลางก็จะให้พลังขึ้นมาแล้วก็เสียงเบส จะ เพิ่มขึ้นมานะครับผม นี่ครับ
Somebody say your name, 'cause I can't reach out
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันถัดไปนะครับผมตัวนี้สมดุลเฟสนะครับผม
Yeah. Everybody hurts sometimes.
สมดุลเฟสก็คือเราสามารถปรับได้นะครับ อยากให้ลำโพงมันออกตรงไหนนะครับผม ตรงนี้ก็คือตั้งไว้ที่ตรงกลางก็คือจะออกหมดครับทั้งสี่ด้านนะครับผม เดี๋ยวปรับเสียงลงมานิดนึงครับผม อ่า เดี๋ยวผมลองตั้งอ่าตั้งไว้ที่คนขับนะครับผมเลื่อนตรงนี้สามารถเลื่อนได้เลยนะครับ นี่ครับเสียงมันจะออกเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวผมลองเลื่อนมาตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะออกหมดเลยนะครับผมสี่ข้างหลังด้วยนะครับผมแล้วออกข้างหน้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมลองเลื่อนไปที่ฝั่งคนนั่งนะครับ อ่าลำโพงมันก็จะออกฝั่งเฉพาะคนนั่งอย่างเดียวนะครับผมลำลำโพงอื่นเสียงไม่ออกเลยนะครับ อ่า เราสามารถเลื่อนได้นะครับอ่าถ้าอยากให้มันออกเฉพาะคู่หน้านะครับผมลำโพงฝั่งข้างหน้าก็ ตั้งตรงนี้นะครับผมให้มันสมดุลกันนะครับตรงกลางครับผม ถ้าเราเลื่อนอยากให้มันออกข้างหลังนะครับเราก็เลื่อนตรงนี้ตรงกลาง นะครับ อ่าเลื่อนมาสุดเลยข้างหลังสุดนะครับผม คือข้างหน้ามันจะไม่ออกเลยมันจะออกไปออกลำโพงอ่าคู่หลังนะครับผม แล้วก็ปรับได้อีกนะครับผมอยากให้มันออกฝั่งนี้อ่าแล้วก็เลื่อนไปฝั่งนี้ได้นะครับ อ่า อยากให้มาออกฝั่งนี้ก็เลื่อนไปได้นะครับผมนี่ครับ มันจะออก ตรงนี้นะครับ หรืออยากให้มันออกเฉพาะด้านซ้ายนะครับผมให้มันทำงานทั้งข้างหน้าข้างข้างหลังเลยก็ตรงนี้ครับเลื่อนไปตรงกลางระหว่างข้างหน้าข้างหลังนะครับนี่ครับ มันจะออกข้างหน้าด้วยแล้วก็จะออกตรงข้างหลังด้วยฝั่งซ้ายนะครับผม โอเคครับผมฟังก์ชันนี้โอเคเลยครับถือว่าดีมากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเลื่อนมาไว้ตรงกลางเนี่ยเลื่อนไว้ตรงกลางมันจะออกหมดเลยนะครับผมทั้งทั้งสี่ อ่าทั้งแปดตัวนะครับผมรุ่นนี้จะมีลำโพงแปดตัวนะครับผมข้างหน้าสี่ตัวข้างหลังสี่ตัวนะครับ นี่ครับลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงฟังสบายมากครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนไปที่อ่า ฟังก์ชันถัดไปนะครับผมตัวนี้ก็จะมีนะครับฟังก์ชันระดับชดเชยความเร็วนะครับผม อ่าตอนนี้ต้อง test ในขณะที่รถวิ่งอยู่นะครับผมตัวนี้มันจะเพิ่มเสียงให้ตอนที่เรารถรถเราวิ่งเร็วๆครับผม ให้เสียงมันอยู่ในระดับคงที่นะครับผม นะครับ อ่าสมมุติว่าเราอ่าเพิ่มความเพิ่มความเร็วไปเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงลำโพงนะครับผมตัวนี้มันปรับปรับให้ให้ให้ลำโพงอ่ะเสียงมันออกมานะครับตามความเร็วของเรานะครับผมเนี่ยตั้งได้นะครับต่ำกลางสูงนะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูฟังก์ชันถัดไปนะครับผมตัวนี้โหมดเสียงในห้องโดยสารนะครับอันนี้ผมปรับไปที่ทุกที่นั่งนะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมลองปรับไปที่คนขับดูนะครับ เออ คนขับมันก็มันจะออกเฉพาะฝั่งด้านหน้านะครับด้านหลังจะไม่ออกนะครับผม อ่านี่เดี๋ยวปรับไว้ตรงทุกที่นั่งนะครับผม ฟังก์ชันเสียงนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวผมลองเลื่อนเสียงอ่าเพิ่มเสียงนะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ ผมอ่าตั้งไว้ที่ประมาณสิบเจ็ดนะครับผมตัวนี้ก็ดังเลยนะครับผมฟังในรถ นะครับ
It felt like ooh la la la, yeah. I love it when you call me señorita.
เสียงโปร่งนะครับผมฟังสบายมากเลยครับผม แล้วก็ให้เสียงเบสที่ที่นุ่มนะครับ
It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it when you call me
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลง อ่าเพลงตื้อๆดูบ้างนะครับผม ครับผมเดี๋ยวมาฟังเพลงอ่าเบสหนักๆกันนะครับผมเพลงตื้อนะครับผม test เครื่องเสียงดูนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมตั้งเสียงไว้ที่อ่าสิบหกเองนะครับผมเสียงดังมากนะครับในรถนะครับผม อ่า ครับผมสามารถปรับเสียงตรงนี้ได้นะครับ ที่พวงมาลัยได้นะครับผม ปรับเสียงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนเพลงนะครับ ผมที่อยู่ฝั่งขวานะครับ ครับผม อ่าอันนี้เดี๋ยวผมลองปรับเบสสุดให้สุดเลยนะครับเดี๋ยวฟังกันดูนะครับผม เสียงดีมากครับ อ่าเดี๋ยวผมลองฟังอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดไปที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ เสียงแน่นมากครับผม เดี๋ยวเราไปฟังกันจากอ่าด้านนอกรถกันบ้างนะครับ โอเคครับผม ครับผมเดี๋ยวผมเปิดประตูไว้สองฝั่งเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มเสียงดูนะครับผมสุดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ครับผมเดี๋ยวลองอ่าเดินมาข้างหน้ารถนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ อันนี้ผมเปิดเสียงไว้สุดเลยนะครับผมเปิดแล้วก็เปิดเบสไว้สุดเลยนะครับ เสียงดังมากครับผม ก็ตอนนี้ผมยืนอยู่นะครับริมริมถนนเลยครับผม นี่ครับรถวิ่งนะครับผม อันนี้ผมยืนห่างรถอยู่ประมาณอ่าสามเมตรนะครับ ก็เสียงฟังชัดมากนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปฟังในรถนะครับ อันนี้เปิดไว้ครึ่งหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วผมปรับ นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปปรับเสียงนะครับ อ่านี่ผมปรับเบสไว้สุดนะครับผมแล้วก็เสียงกลางนะครับขึ้นมานิดนึงแล้วก็ปรับเสียงแหลมไว้สุดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองฟังดูครับ นะครับเสียงแน่นมากครับผม อันนี้ปรับไว้อ่าประมาณเลยครึ่งหนึ่งมานิดนึงนะครับ เสียงในรถเนี่ยก็คือดังมากนะครับ นะครับผม ข้างนอกก็ฝนตกด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลองปรับเพิ่มเสียงดูนะครับ ครับผมให้เสียงที่ ดังนะครับผมแล้วก็เบสแน่นมากนะครับ
This is my house.
โอเคครับเสียงก็จะมี ประมาณนี้ครับผมให้เสียงที่แน่นนะครับเสียงดีมากครับผม โอเคครับผมอ่ายังไงก็ถ้าชอบคลิปนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ครั้งหน้าเดี๋ยวเบสมีอะไรมาลองสนุกสนุกนะครับผมให้ดูอีกนะครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวเบสขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อ่า
So tease me. I made no promises, I can't do golden rings, but I'll give you everything. Magic is in the air, there ain't no science here, so come get your everything. This is my house.